ของการเรียกรายงานตัวค่ะคำสั่งคสช.ฉบับที่ สี่สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นคำสั่งเดียวในขณะนี้นะคะที่ให้เวลาถึง ห้า วันในการให้บุคคลมารายงานตัวโดยมีการวิเคราะห์กันนะคะว่าผู้ที่ถูกเรียกตัวมาส่วนใหญ่นั้นก็ยังคงอยู่ที่ต่างประเทศค่ะเพราะฉะนั้นแล้วทางคสช.จะมีกระบวนการในการติดตามตัวอย่างไรช่วงนี้ติดตามจากรายงานของคุณพัฒนันท์สงชัยค่ะ
ร่วมจิตร่วมใจ รักไทยไว้คงมั่น
เพื่อให้การรักษาความสงบและการแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จึงให้บุคคลเข้ามารายงานตัว ณ ห้องจามจุรี สโมสรทหารบก เทเวศ
สิบแปด รายชื่อที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เรียกมารายงานตัวล่าสุด เกือบทั้งหมดเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ส่วนใหญ่หลบหนีอยู่ในต่างประเทศ เช่นใจอึ้งภากร จักรภพเพ็ญแข โรสฉัตรวดีอมรพัฒน์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในอังกฤษ นายอำนวยแก้วชมพูหรืออาคมซิดนีย์
มีประสิทธิภาพด้วยซ้ำไป
ยังจัดรายการผ่านยูทูบแสดงพิกัดชัดเจนว่าอยู่ที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย
มีประสิทธิภาพถึงขั้นที่จะยุบพรรคได้ทั้งทั่วทั้งประเทศที่อาศัยกรุงศรี
เช่นเดียวกับเสน่ห์ถิ่นแสนหรือดรเพียงดินรักไทย
คือเพียงแยกได้
และอเนกชัยชนะ
เพราะผมเนี่ยเป็นตัวแทนคนหนึ่ง
ที่ใช้ช่องทางเดียวกันต่อต้านสถาบันอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
เป็นหนึ่งในประชาชน ไม่ใช่มวลมหาประชาชนจำนวนกระจอกกระจ้อย
ในขณะที่เอกภพเหลือราหรือตั้งอาชีวะ และพิษณุพรหมสอน มีรายงานว่ากบดานอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
เรามีสถานทูตไทย เป็นหน่วยงานที่เป็นเป็นเครื่องมือของของของเราอยู่นะครับ ตรงนั้นก็ต้องไปพยายามที่จะทำในความรับผิดชอบของตัวเองให้ดีที่สุดในการที่จะดูแลปัญหาตรงนี้ เรื่องเหล่านี้เนี่ยอายุความมันค่อนข้างยาวนะครับ ก็ก็เราไม่ได้มีมาตรการที่จะไปตามไล่ล่าอะไรต่างๆ คือคือไม่ใช่นโยบายของของการไปไล่ล่าเลยเลย แต่ว่าเป็นมาตรการที่เราจะต้องบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ประเทศไทยมีสนธิสัญญาว่าด้วยการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนกับ สิบสี่ ประเทศ และสนธิสัญญาว่าด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องทางอาญากับ หก ประเทศ ครอบคลุมพิกัดที่ได้รับรายงานว่าบุคคลตามคำสั่งของคสช.พำนักและหลบซ่อนอยู่ แต่เป็นไปได้ยากที่จะส่งตัวผู้ต้องหาคดี หนึ่งหนึ่งสอง มาให้ไทย เนื่องจากหลายประเทศกำหนดชัดเจนว่าไม่ส่งตัวนักโทษการเมือง เช่นอังกฤษที่จำกัดความนักโทษการเมืองในข้อหนึ่งว่าการกระทำความผิดเป็นเพราะต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะบังคับให้อีกฝ่ายยอมรับระบอบการปกครองตามที่ฝ่ายตนต้องการ ความผิดในคดี หนึ่งหนึ่งสอง ต้องระวังโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปี มีอายุความ สิบ ปี แต่คนที่ฝ่าฝืนคำสั่งคสช.ไม่มารายงานตัว โทษก็จะเพิ่มขึ้นอีก สอง ปี ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ฝ่ายความมั่นคงยอมรับว่าโอกาสที่บุคคลเหล่านี้จะกลับมารายงานตัวมีน้อยมาก แต่จะพยายามอย่างถึงที่สุด เพราะปัญหาการล่วงละเมิดสถาบัน เป็นหนึ่งในเหตุผล สิบ ข้อที่สร้างรอยร้าวให้กับประเทศไทย จนกองทัพต้องเข้ามาบริหารจัดการประเทศในวันนี้ แต่ต่อให้หนีคดีจนหมดอายุความ เอาผิดทางกฎหมายไม่ได้ ท้ายที่สุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับสังคม ว่าจะยอมให้อภัยหรือไม่ ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน